แชทแม่งมีแต่วัยรุ่น จี ที เอ ผมขำจัดสำหรับผมอันนั้นคือการฝืน อ่ะ อีกหนึ่งทีมผมขอข้ามมาที่บุรีรัมย์เลยแล้วกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต อันนี้เราอยู่กันสัก สิบนาทีแล้วกัน นะนี่เราอยู่กันสักสิบนาที บุรีรัมย์ ก่อนอื่นเลย ปรบมือก่อนเลย เหมือนที่ผมบอกวันแรก วันแรกทุกคนแม่งบอกเลยเชี่ยบุรีรัมย์ คุยเล่นอันนี้แบบไปไปดูนะไปดูในแชทนะ เล่นอย่างเฮียเลยไม่เอาอะไรเลยนู่นนี่นั่นโน่น เฮ้ยแต่สิ่งที่เราเห็นอะจากจากการที่เราเป็นนักวิเคราะห์อะ analysis อะ ผมแม่งแอบเห็นเว้ยผมพูดไปตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าแบบเฮ้ยผมว่าบุรีรัมย์แม่งจับทางอะไรสักอย่างอะได้แล้วใช่ผมเห็นแล้วด่าแบบโหด่าเละเป็นขี้เลยแต่ผมไม่ด่าตอนนั้นผมไม่ด่าผมแต่ผมเห็นแล้ววันแรกเละเทะมากแต่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเหมือนน้องแม่งแบบ เหมือนน้องแม่ง แม่งจับจุดอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะผมว่าเหมือนวันแรกอะเขาลงไปแล้วเขา ไปทำการบ้านอะ แต่ว่ายังไงทุกทุกทีมันทำการบ้านอยู่แล้วมันจับจุดอะไรได้สักอย่างหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็แบบอ่าโอเค เห็นแสงเห็นแสงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็กลับมาได้จริงๆวันที่สองมันเอาเลย แล้ววันที่สามก็เอาเลยสบายสบายขอบคุณห้าสิบบิตนะครับผม บี อาร์ ยู Fighting เออแชทแม่งมีแต่วัยรุ่น จี ที เอ ผมขำจัด มันก็ไม่น่าขำลองลองคิดกลับกันอ่ะลองคิดกลับกันสมมุติว่าบุรีรัมย์ มาอยู่แทนที่โซนิกอะแบบแก้เกมไม่ได้อะ มึงก็เถียงเขาไม่ได้นะเว้ยเออมึงก็เถียงเขาไม่ได้นะเว้ย นึกออกปะ แค่พลาดนิดๆหน่อยๆวันแรกไม่ได้พลาดนิดหน่อยวันแรกพลาดเยอะแต่แต่เหมือนที่บอกอะพอเราดูเราดูเกมมาเยอะๆอะเราจะเห็นว่า เฮ้ยสิ่งที่มันพลาดอะ มันจะมีพลาดแบบพลาดแบบลองผิดลองถูกอะ พลาดแบบเฮ้ย กูลองเล่นแบบเนี้ย กับพลาดแบบ ชี้อย่างโง่เลยอันเนี้ยไม่ไม่เหมือนกัน เออแต่สิ่งที่ผมเห็นคือบุรีรัมย์พลาดแบบเฮ้ยผมว่าแม่งน้องแม่งกำลังลองอะไรอยู่สักอย่างแล้วเหมือนน้องแม่งจับทางได้เราก็เลยพูดไปว่าเดี๋ยวดูดิบุรีรัมย์ ผมพูดไว้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมพูดไว้ว่าเดี๋ยวดูดิบุรีรัมย์มีโอกาสกลับขึ้นมาอยู่หน้าหนึ่งเออถ้าเล่นได้แบบฟิลลี่แล้วกลับมาจริง วันแรกโดนยับวันแรกโดนอะไรไม่รู้แต่ไปย้อนดูก็คือหนักอยู่แต่ผมอะดูในช่องของของผมเองผมไม่ได้ดูแชทใครเลยนะ ผมมั่นใจเหี้ยๆว่าแบบ น้องแม่งคลิกอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็กลับมาอยู่หน้าแรกจนได้อย่าไปโฟกัสนะว่าแบบเฮ้ยแต่ว่าเราไม่ติด top สิบ top เรามาติดอยู่ top สิบห้าไอสัตว์ top สิบอยู่อันดับหนึ่งหรืออันดับสิบหกมันก็เล่นวันแรกเหมือนกัน เออได้เล่นสิบหกเกมเต็มเหมือนกันแต่ถ้าเป็นไปได้เล่นแค่สัก สองสาม เกมแล้วก็กินไก่ไปเลยดีกว่าจำที่จานพูดได้เลยถูกต้องใช่ top หนึ่งหรือ top สิบหกมันไม่ได้ต่างกันเว้ยอ่ะขอข้ามไปที่ Attack All Around เลยละกันใช้คำว่าอะไรดีวะตื่นเต้นอ่ะส่วนหนึ่ง ตื่นเต้น ส่วนหนึ่ง กลุ่มนี่ เล่นได้เล่นอยู่วันเดียวกลุ่มได้เล่นอยู่วันเดียวแต่แบบเต็ม ยังติด ยังติดรูปแบบการเล่นเดิมอยู่ เออ ที่เคยที่เคย ที่เคยใช้แล้วฟอร์มตกลงมา สำหรับที่ผมมองนะ เออ อาจจะผิดถูกยังไงก็ ก็ ต้องขอโทษไว้ก่อนเลย อันนี้คือทุกทีมเลยนะที่ผมพูดถึงอะ แต่อันนี้เราขอพูดถึง Attack All Around หน่อยกัน ตอนแรกผม mark ไว้เป็น top สามของ ของโซนเรา แต่กลับกลายเป็นว่า เอ้ยก็เป็น top สามอยู่นี่หว่า แต่คือ top สี่กับห้าแล้วมันอยู่ตรงนี้ไง มันไม่ใช่ที่ที่ดีไง เออ อ่ะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ ปิดไก่ไม่ได้ เกมที่จะปิดไก่ได้ โอกาสที่ดีที่สุด หนึ่งเกม และเกมนั้น เฟรมพิมพ์ว่า Attack All Around หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็เลยจบตรงนั้นไป คุณไม่สามารถฝืนโชคชะตาได้อยู่แล้วนึกออกปะต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าบุรุษผู้นี้พิมพ์ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจบ ปล่อยเมาได้เลย พูดเล่น นะ เดี๋ยวก็ไป <laughs> ไปโถมน้องมันอีกไม่จริงๆเกมนั้นคือเกมที่ดีที่สุดสำหรับผมอะ เกมนั้นนะ ถ้าเกิดว่าได้เกมนั้นเขาจะอยู่ประมาณทีมยูนิคครับผมประมาณยี่สิบสี่ ถ้าได้เกมนั้นเพราะว่าเขาเหลืออยู่สามทีม สี่ มันสามทีมอะประมาณนั้นนะ มีอีกประมาณหกคิว แล้วก็บวกอีกสี่แต้ม อืมหกคิวสี่แต้มก็ประมาณเนี้ย อยู่ประมาณทีมยูนิค ทีม Global Sport Access ประมาณนั้น ส่วนเกมอื่นเราจะเห็นว่า Attack All Around เหมือน พี ซี เอส ที่ เออเหมือนเหมือนเหมือน พี จี เอส ตอนต้นปีที่แบบขยับ move แรกตาย ขยับ move แรกตาย ขยับ move สองตาย อ๋อแต่อย่าลืมนะว่า หกสิบเจ็ด แต้มเนี่ย เล่นแค่สองวันนะ เล่นแค่สองวัน เพราะวันที่สองอ่ะ ไปวัดกับสิบเจ็ด วันนั้นคือแต้ม กี่แต้มวะ ทั้งวันอ่ะห้าแต้ม ได้ไม่ถึงสิบอ่าห้าแต้ม อ๋อใช่ เพราะชนะแค่เกมเดียว เออห้าแต้ม ห้าแต้มนะเว้ย ถ้าวันที่สอง แต่แต่ว่าพูดไม่ได้ เพราะถ้าเป็นผม อ่ะถ้าเป็นผมอ่ะมองมองมองในมุมของเป็นโค้ชก่อน เป็นผม ผมสั่งวัดเหมือนกัน ผมสั่งงัดเหมือนกัน เอ้าไอ้เหี้ยไม่ลองไม่รู้อ่ะ นึกออกปะไม่ลองไม่รู้อ่ะ เอ้ยเกิดสมมติกูลงไป แล้วกูรู้ว่ากูเล่นได้อ่ะ มันจบไม่ฝืนเกินไปไหมผมว่าไม่ใช่อ่ะ คือถ้าฝืนเกินไปอ่ะ คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นใน ใน Weekly Survivor แล้ว หรือว่า Grand Final แล้วมี สิบเจ็ด กับโซนิกอยู่ แล้วยังลงไปงัดกับเขาอ่ะสำหรับผมอันนั้นคือการฝืน เออ เพราะเราสู้ไม่ได้แบบด้วยประการทั้งปวง อันนั้นคือฝืน แต่อันเนี้ยมันคือการลอง test เหมือนกับที่บุรีรัมย์เล่นวันแรกอะลองผิดลองถูกไปก่อน เราไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยสิบเจ็ดแม่งเล่นไงอะต่อให้ scrim scrim กับแข่งมันไม่เหมือนกันนะเว้ยสิบเจ็ดเล่นไงอะโซนิกเล่นไงอะเราไม่มีทางรู้ วัดไปก่อนดิวันหนึ่ง ในไลฟ์ในไลฟ์ผมอะ เราเราอยู่กันประมาณวันนั้นวันวันที่สองเราอยู่กันประมาณกี่ กี่คนวะ พันกว่าคนสองพันคนนะ ทุกคนไม่มีใครหัวร้อนเลยนะ เพราะรู้กันอยู่แล้วว่ายังไงอ่ะ Attack All Around เอาแน่ๆทั้งวัน เออ เออมาเอาแน่ๆทั้งวัน เพราะนั้นไม่แปลกเลย ไม่แปลกเลย เป็นผมเป็นโค้ชผมก็สั่งเอาเหมือนกัน อ่ะเพราะนั้นตัดเรื่องนี้ไป Attack All Around เล่นสองวันหกสิบเจ็ดแต้ม วันสุดท้าย bad day อีก ก็วันสุดท้ายเนี่ยยังกลับไปเล่นแบบโดนตัดหนึ่งตัดสอง ตัดหนึ่งตัดสองอะไรอย่างเงี้ย วันแรกขำ เอส คิว ไว้เยอะด้วย แล้วเป็นไง ก็ยังอยู่เหนือกว่า เอส คิว ก็พูดอะไรมากไม่ได้ ถูกปะ